สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแส รีแอคชั่น นะครับ และหนังที่ผมจะ รีแอคชั่น ในคราวนี้นะคือเรื่อง The Up Rank อาชญาเกมนะครับผม หนังเรื่องนี้เนี่ยก็ออกมาสักพักแล้วนะ เราไปลองดูตัวอย่างพร้อมกันดีกว่าครับ
เกิดเหตุการณ์ใหญ่ในวงการเกมที่มีกลุ่มรับจ้างปั๊มแรงทำให้วงการเกมต้องสั่นสะเทือนถึงกับมีการแบน
อืม
ไอ ดี นับแสน
แบน ไอดีนับแสนเลย
ถ้ามีคนรับจ้างมึงปั๊มแรงอะมึงทำปะ
เอาดิพี่ แค่เล่นเกมแล้วยังได้ตังค์อีกโคตรคุ้มอ่ะ
กูขอดูก่อนว่ามึงเก่งจริงเปล่า
อืม การจัดสงจัดแสงนี่แบบ ดุดันอยู่นะ
ปั๊มแรงแม่งผิดนะเว้ย
แดงๆเขียวๆ
กฎหมายหรือว่า
ผิดกฎเกมไงพี่ มันไม่ดีไม่ใช่เหรอพี่
มึงไม่ต้องให้คำตอบกูวันนี้ก็ได้ กลับไปคิดดูก่อน
แสดงว่าพระเอกเล่นเกมเก่งนะ
ปั๊มแรงนี่ต้องทำไงพี่ รีบฟาร์มรีบฆ่าคนไม่เอาแต้มคิวใช่ปะ
ถ้ามึงรู้ว่าตอนไหนไม่ชนะให้รีบเริ่มตามใหม่ทันทีเลย โดยปกติลูกค้าของเราคือคนที่อยากได้แรงสูงๆแม่งจะติดต่อเข้ามาในเพจเราเว้ย
อืม โอ้โห โลเคชั่นอะไรแบบดีหมดเลยนะ
เราเลี้ยงสี่คนเล่นเดือนหนึ่งได้คนละห้าหมื่นถูกไหมมึงคิดดูถ้าเกิดเรามีห้าสิบคนเนี่ยได้เดือนเท่าไหร่
รวยเละ อืม
ถ้าเราส่งงานลูกค้าจนครบหมดแล้วเราจะหาลูกค้าจากไหนเพิ่ม
เออมันก็ เอาผิดยากนะ
สิ่งที่เขาได้จากเราอ่ะมันไม่ใช่แค่แรงแต่มันคือการที่ทำให้เขาได้สัมผัสตำแหน่งที่มันสูงกว่าจุดที่เขาควรจะอยู่
อืม
แล้วคนเราพอมันได้ขึ้นที่สูงเมื่อไหร่ไม่มีใครอยากลงต่ำหรอก
แต่มันจะภูมิใจเหรอวะเฮีย
เอาแรงความภายในสี่วันไหวปะ
ถ้ามันจ่ายสองเท่าไหวรับมาเลย
พี่มียังทำไม่ทันเลยพี่
มันต้องเสร็จ
บรรยากาศทำงานตอนนี้มันไม่สนุกเลยเนาะ
แม่งเล่นจนแบบตาค้ำหมดนะ
ถ้ามันเห็นแก่ตัวแบบนี้ต่อไปอ่ะพวกเราแม่งเจ๊งแน่เลย
สองแสนพี่หายผมได้ไหม
กูหาให้มึงได้
อืมต้องรีบ
แต่มึงมีปัญญาทำหรือเปล่ากูไม่สนหรอกมึงเอาเงินไปทำอะไรมึงเอามาคืนกูให้ครบก็พอ
ทำงาน อืม
โหมันไม่หนีง่ายๆหรอกยูก็รู้แล้วนี่ว่าเป็นคนยังไง
มึงจะไปไหน
ไม่ต้องเสือกไอ้สัส
มึงเห็นไหมมึงทำเหี้ยอะไรลงไป
ถ้ามึงไม่จ่ายมึงรู้ใช่ปะว่ามันจะเป็นไง
ทำอะไรวะ อืม อันนี้เป็นช่วงแบบสับสนแล้วว่าแบบจะเอายังไงดี
มึงจ้างได้กูก็จ้างได้ว่ะ
โอ้ย The Up Rank เกมล้มโต๊ะแล้วว่ะเชี่ย ผู้เล่นผู้เล่นมาเป็นโต๊ะเองนะครับผม เอาจริงนะ ผมว่าตัวอย่างหนังเขาทำออกมาได้น่าสนุกเลยนะ ผมถึงกับตะกี้เหมือนหยุดบรรยายไปช่วงหนึ่งเลยนะ เออ เพราะว่าความดูแบบน่าตื่นเต้นของมันนะครับผม แกะตัวอย่างไปพร้อมกันดีกว่านะครับ ว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะฮะ ตำรวจเอาผิดไม่ได้ ซึ่งจริงๆไอ้ Up Rank เนี่ย แม่งก็ เราก็เคยเห็นอยู่แล้วเนาะ แบบเอา ไอ ดี ไปให้แบบโปรเล่นอะไรเงี้ย โปรมันก็ดันขึ้นไปแบบโหแรงแบบสูงๆเลย แต่ผมเล่น อาร์ โอ วี อะนะ ตัวเอกเนี่ยน่าจะเป็นแบบว่า เด็กที่ไปแข่งเกมปกตินะเพราะดูจากการแต่งตัวนี่ก็คือเหมือนอาจจะเป็นแค่เด็กติดเกมทั่วไปดูจากการแต่งตัวโหแบบ ก็คือแบบเหมือนใส่แต่งตัวอยู่บ้านเลยนะ แล้วก็มีเหมือนแบบเอเย่นนะครับผมคนที่เล่นเป็นเอเย่นเนี่ยเป็นคนชวนเนี่ยก็ไม่ได้อายุเยอะนะก็ผมก็รู้สึกว่ามันก็ยังมีความเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับผมอาจจะแบบโตกว่าพวกเราตัวเอกสักนิดๆหน่อยๆอ่ะยังดูไม่ค่อยแบบแก่เท่าไหร่นะครับผมแต่ผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างชอบมันนะ production เอ่อสี การเคลื่อนกล้องเขาดูแบบดูสวยอ่ะเนี่ยดูดิคุมโทนดีนะตอนช่วงแรกมันก็หอมหวานอะไรเงี้ยเหมือนผมว่าหนังมันก็เล่าไปแบบ ตรงๆแหละอืมเนี่ยแล้วเราก็จะเห็นได้ว่าโอ้โหแม่งมีเด็กแบบติดเกมเยอะมากเนี่ยคือเราจะเห็นได้เลยว่าชัดๆว่าแบบแม่งมีแต่เด็กๆเลยนะไอช็อตนี้ผมว่าน่าจะหมายถึงว่าไอคนที่จ้างเนี่ยก็คือพวกเด็กๆเหล่านี้แหละที่แม่งจ้างเด็กแม่งมีตังค์นะหรือว่าไม่มีก็ไม่รู้นะแต่เอาเงินพ่อแม่มาจ้างหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้ก็สวยหรูเที่ยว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 ซึ่งผมว่าไอ้ตรงนี้มันก็เป็นคำพูดที่ที่ดีนะที่เหมือนประมาณว่า พอคนมันขึ้นไปอยู่ที่สูงแล้วมันก็จะไม่ยอมตกลงมาหรอกมันก็ต้องแบบให้สูงต่อไปเรื่อยๆคือมันก็ต้องต้องคอยจ้างเรื่อยๆแล้วคือการว่าแม่งน่าจะส่งงานมาให้เยอะเกินทำไม่ทันนะ แล้วผมก็เดาว่าตรงนี้มันก็อาจจะมีความรักเกิดขึ้นในกลุ่มหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็ทำให้งานพังงานแบบงานไม่ดีอ่ะไอ้เอเย่นมันก็ลงว่าแบบเฮ้ยมึงอย่าทำให้งานเสียอะไรเงี้ยเนี่ยมันเริ่มทะเลาะกันเองละแต่ก็นี่ผมก็แอบงงว่าทำไมอยู่ๆแบบพระเอกมันต้องการเงิน สองแสน นะครับผมซึ่งมันก็คงเป็นปริศนาในหนังที่มันยังไม่ได้เฉลยมาในตัวอย่างอะนะแม่งเล่นคือก็ยิ่งย้ำนะว่าแบบพระเอกแม่งเล่นเกมทุกที่อะ บี ที เอส อะไรก็เล่น ต้องรับงานเยอะๆแต่ผมกลับชอบนะที่แม้แต่ตัวเอเย่นเองเนี่ยเขาก็ มันอาจจะไม่ได้เป็นตัวร้ายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะมีเรื่องราวที่ ไม่ได้ตัวเขาเองก็ต้องแบบต้องใช้เงินเหมือนกันแต่มันเป็นเรื่องอะไรเนี่ยเพราะตรงนี้หน้าก็ดูแบบทุกข์มากเลยเขาอยากทำหรือเปล่าเขามีเรื่องอะไรจำเป็นต้องทำไหมอะไรเงี้ยมันก็เออช็อตนี้มันก็ดูมีอะไรดีเหมือนกันนะแต่เหมือนเรื่องมันก็ ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะเนี่ยไอ้นี่เอเย่นถามว่าจะไปไหนอย่ามาเสือกไอ้สัตว์นี่กลายว่าทะเลาะกัน ทะเลาะกันแบบชัดๆแล้วไอ้นี่ก็น่าจะไปตั้งแก๊งของตัวเองอะตั้งกลุ่มเล่นเกมตัวเองอะเพราะว่าเกมมันต้องเล่นสี่คนเนี่ยทีมนึงใช่ไหมถ้ามันขาดไปคนนึงมันก็ไม่ได้ พระเอกเนี่ยมันไปคุยกับน้องชายมันว่าแบบมึงทำไปทำเพื่ออะไรทำทำไมอะไรเงี้ยอ๋อผมว่ามันต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยว่ะเดานะเดาว่าน้องชายพระเอกอ่ะมันคงไปจ้างปั๊มแรงแล้วก็ไม่มีตังค์จ่ายหรือเปล่ามันก็เลยเหมือนกับโดนคนมา ตาม เนี่ย เนี่ยผมผมชอบที่รู้สึกว่าตัวตัวร้ายเองมันก็ดูน่าจะมีมิติอะไรของเขาอยู่นะเนี่ยมีวิ่งหนีมีแต่อันนี้ก็แอบงงนิดๆนะว่าพระเอกมันเหมือนตอนหลังมันไปเข้าทีมหรือเปล่าเนี่ยดูดิมันเหมือนไปเข้าทีมแข่งนะ เออ ถ้าเข้าทีมแข่งแล้ว มึงก็ไม่ควร ไปรับจ้างปั๊มแรงให้ใครหรือเปล่าเออ เออแต่นี้เหมือนพระเอกมันก็ยัง ยังรับอยู่หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะจ้างได้โว้ยอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าตัวละครที่เล่นเป็นเอเย่นเนี่ยมันไม่ได้เป็นผู้ใหญ่อะไรนักหนาก็คือยังเป็นวัยรุ่นอยู่ก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยมีความน่าเกรงขามนะเออไอ้ลูกทีมมันก็เลยเหมือนกับไม่ได้มีความกลัวสมมุติถ้ามึงเอาคนที่แบบตัวละครที่อายุแบบมากกว่าแบบสี่สิบห้าสิบเงี้ยมันก็อาจจะแบบมีความน่ากลัวกว่านี้อะไรเงี้ยแต่อย่างว่านะมันก็เป็นแบบว่า เกี่ยวกับเกมอะไรเงี้ยก็คนที่เป็นเอเย่นมันก็อาจจะต้องแบบอยู่ในช่วงช่วงวัยๆนี้แหละตัวอย่างหนังนะมันก็ทิ้งปริศนาไว้เหมือนกันว่าสุดท้ายพระเอกเนี่ย มันจะทำยังไงต่อดีเข้าวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับผมถือว่าตัวอย่างหนังเนี่ยทำออกมา ใช้ได้เลยนะครับทำออกมาดีเลยนะแบบตื่นเต้นแล้วก็เล่าเรื่องราวออกมาได้แบบพอดีพอดีนะไม่ได้ถึงกับเฉลยเกินไป แล้วก็ทำให้เราเหมือนกับลุ้นว่าเอ๊ะมันจะมีเรื่องราวอะไรต่อไปวะนะครับผม แล้วเพื่อนๆที่ดูตัวอย่างหนังเรื่องนี้นะครับมีความรู้สึกยังไงกันบ้างครับก็คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะและคราวหน้านะผมจะเอาตัวอย่างหนังเรื่องไหนมารีแอคชั่นไปพร้อมกันอีกเนี่ยก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับผมก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ